เอาละทุกคนกลับสวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้พบกับ Tree of Savior Neverland ครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปไกด์ในส่วนสายฟรีจะดันพลังให้ถึง เจ็ดแสน ครับ เราจะสามารถดึงพลังจากไหนได้บ้าง ณช่วงนี้ของ ห้าสิบ เรายังไม่ครบตัวและหายากมากที่จะนำมาใส่ตัวครับ เราจะดึงพลังจากไหนได้บ้าง เพื่อที่จะให้ตัวละครของเราครับ ถึงพลัง เจ็ดแสน นั่นเองนะครับผม ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆครับ ในการรวบรวมข้อมูลในการหา ซี พี ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม รับเติมเกมในราคาที่ถูกครับ กับร้าน Easy Card Top Up สามารถเติมได้ สาม ช่องทาง หนึ่ง จากเพจ Facebook ครับ สอง ก็คือ ไลน์ แอด สาม ก็คือจากเว็บไซต์ เราสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผม เป็นร้านรับเติมเกมแพ็กมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมเก่าและเกมใหม่ล่าสุดครับ มีแพ็กเติมเกมให้กับเพื่อนๆในราคาที่ถูกรับประกันถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองครับ สะดวกปลอดภัยเติมไว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ กับร้านที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยแน่นอน อย่าลืมครับ ใครสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปของผมครับ ได้ความรวดเร็วและบริการรับเติมที่ราคาถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองครับใครที่ชอบเล่นเกม ใครที่ชอบปล่อยบอทจอ อย่าลืมครับวันนี้ผมมีของดีๆมาฝากกับ UgPhone ครับ ในการเล่นเกมที่ใครที่ชอบเล่นหลายจอครับ ใครที่ชอบปล่อยบอทเราจะไม่เสียค่าไฟค่าเน็ตครับ ประหยัดแค่วันละ แปด บาทครับ อย่าลืมครับใครที่สนใจ UgPhone ครับ บริการโปรแกรมจำลอง ระบบข่าวครับ บอท ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ต้องปิดจอครับ และไม่ได้เสียค่าไฟไม่ได้เสียค่าเน็ตครับ แค่วันละ แปด บาทเท่านั้น ใครที่สนใจอย่าลืมสแกนโค้ดนี้ครับจะได้รับส่วนลดครับในราคา สามสิบห้า บาทครับผม เอาละครับณปัจจุบันนะครับก็ปลดเลเวลของเรานะครับอยู่ที่เลเวล ห้าสิบสาม เนาะแต่ว่ามันจะไต่ยากหน่อยเพราะว่า อี พี ของเราค่อนข้างเยอะ สิ่งแรกนะครับที่อยากจะแนะนำก็คือให้เรานะครับดองในส่วนของการเต้นรำนะครับไว้ใช้ตอนเย็นเนาะตอนช่วงลงน้ำพุก็ได้นะครับค่อยไปเต้นในน้ำพุเนาะตอนนั้นนะครับเราก็จะมี อี พี นะครับเพิ่มขึ้นเลเวลของเราก็จะได้ไวๆและอีกอย่างหนึ่งครับในส่วนของ ซี พี หลักๆว่าเราจะหาจากไหนก็คือเรื่องของอุปกรณ์นะครับเพื่อนก็จะเห็นว่าผมมีแค่อุปกรณ์รองเท้านะครับเลเวลห้าสิบแค่ชิ้นเดียวนะครับผมเราก็สามารถถึง เจ็ดแสน ได้เนาะเพราะว่า ซี พี มันให้เยอะนะครับตั้ง สี่หมื่น เลยนะแค่ของชิ้นเดียวทุกคนแล้วถ้าเราเปรียบเทียบกับดูดิของสี่สิบอะ สองหมื่น นะครับผมเออถ้าแบบว่าของห้าสิบมานี่ผมเชื่อเลยว่าทุกคนนะครับถ้าใส่ได้ใครใส่ได้เยอะมากที่สุดนะครับ ซี พี ก็จะเยอะเหมือนกันนะครับถ้าใส่ครบชุดเนี่ยผมมองว่าน่าจะ แปดแสน ได้นะครับผมประมาณนี้นะ แปดแสน ได้เลยนะเพราะว่าอันหนึ่งเนี่ยโอ้โหมันได้เยอะจริงนะครับผมมันได้เท่าตัวเลยเนาะแล้วก็นะครับผมอย่างที่บอกแหละมันก็หายากเนาะถ้าใครดวงดี drop จาก dungeon นะครับก็โอ้ก็ดีใจด้วยนะครับผมในการ drop เนาะเพราะว่าผมเนี่ยไม่ drop เลยนะครับใน dungeon สิ่งที่ได้มาก็คือจากการจองอย่างเดียวนะครับผมการจองเนี่ยค่อนข้างหายากมากนะครับผมเพราะว่าคนเนี่ยต้องการใส่ของห้าสิบนะครับเยอะมากแต่สิ่งที่ผมแนะนำอ่ะ เอาง่ายเลยนะครับถ้าเราจะจองเนาะให้เรานะครับจองพวกแบบว่าเข็มกลัดอะไรแบบนี้นะครับเนี่ยอย่างเช่นแบบนี้นะให้เราจองแบบนี้ดีกว่านะครับจะคุ้มนะสิ่งที่เราสามารถหาได้เองอะนะครับหรือถุงมือนะปัจจุบันนะครับถ้าใครจองถุงมือได้พรุ่งนี้ก็น่าจะได้ใส่ถุงมือกันทุกคนนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้น่าจะเลเวลห้าสิบสองกันหมดแล้วนะครับผมก็ได้ใส่อันนี้เนี่ยผมเชื่อว่านะครับถ้าเป็นไปได้นะให้เพื่อนๆจองไว้ก่อนเลยนะครับผมจองไว้ก่อนเลยถุงมือเราจะได้ใส่เพราะว่าเราจะไปแย่งกับคนอื่นในวันพรุ่งนี้อ่ะโอ้โหบอกเลยนะครับยากนะครับผมจองไว้เลยนะครับถ้าไปแย่งกับคนอื่นเนี่ยดูดิการจองนะครับมันค่อนข้างโอ้โหคนจองเยอะนะครับมันหายากเนาะในส่วนตรงนี้นะครับผมถ้าเป็นไปได้นะก็เข็มกลัดนะครับถุงมือแบบนี้นะครับผมเพราะว่าอะไรเหรอครับเราสามารถหาได้ก็คือหนึ่งจากกิวนะครับจากกิวเนี่ยจะเป็นเสื้อนะครับผมก็พยายามทำทุกวันนะครับผมแต่ว่ามันไม่ออกเลยนะครับโคตรยากเลยนะครับผมแล้วก็เปลืองในส่วนของใบขาวมากๆเห็นไหมครับผมเหลือศูนย์ <laughs> มันใช้เงินเยอะนะครับในการคราฟนะแต่มันก็ไม่ออกนะครับซึ่งของผมเนี่ยมันออกอยู่แต่มันไม่ออกสายอื่นนะครับตรงนี้นะมันก็จะดวงซวยไปนะครับผมเราก็ตามหาเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับตามหาเรื่อยๆเนาะในส่วนตรงนี้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับในเรื่องของอาวุธเนี่ยก็ไม่อยากให้ไป จองนะครับผมอาวุธเราก็มาทำเองได้เนาะเราก็พยายามนะครับปลดเตาหลอมของเราเนี่ยในกิลนะครับให้ถึงเลเวลสิบช่วยๆกันนะครับเราก็จะหาในส่วนของอาวุธได้แล้วนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของร้านค้าอุปกรณ์นะครับตรงนี้เนี่ยร้านค้าอุปกรณ์เลเวลห้าสิบนะครับผมแนะนำก็คือในช่วงที่เรานะครับ เลเวลห้าสิบสามอ่ะผมเชื่อว่าไม่วันพรุ่งนี้ก็วันมะรืนนะครับเราก็จะห้าสิบสามก็ให้เราเนี่ยมาแลกเอานะครับตรงนี้นะว่าสิ่งที่เราจะต้องแลกนะครับผมแนะนำนะในช่วงเลเวลห้าสิบสามถ้าสมมุติว่าผมเนี่ยมีรองเท้าแล้วใช่ไหมครับผมก็จะมาแลกในส่วนตรงอ่ากางเกงนะครับผมตรงนี้นะเราก็ไม่จำเป็นต้องไปประมูลหรือจองเป็นกางเกงนะครับให้เราเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับถ้าเรามีอย่างหนึ่งก็คือไม่จำเป็นต้องไปจองไปจองอย่างอื่นถุงมือก็ได้เข็มกลัดก็ได้แบบนี้นะครับผมโอเคเนาะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเราแลกได้หนึ่งชิ้นอยู่แล้วนะครับผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยถึงเก้าสิบแต้มอยู่แล้วนะครับในแต้มตรงนี้เนาะห้าสิบสามเราค่อยมาแลกหนึ่งชิ้นนะครับผมในส่วนของรองเท้าเนี่ยผมมีแล้วผมก็จะไม่แลกนะครับประมาณนี้นะถ้าใครเก็บเศษนะครับในส่วนของเลเวลสี่สิบเศษของเราจะเหลือเยอะมากนะครับผมถ้าใครถึงสองร้อยสิบนะแต่มันใช้เยอะหน่อยนะครับสองร้อยสิบเนี่ยก็สามารถนำมาแลกภาษาต้นไม้ได้นะครับของเลเวลสี่สิบตรงนี้ ซี พี ของเราก็จะเพิ่มเหมือนกันประมาณ สองถึงสามพัน ได้นะครับผมหรือถ้าเรานะครับไม่อยากจะแลกของสี่สิบมันแลกง่ายก็คือไปแลกสามสิบก็ได้ภาษาต้นไม้เอาให้ครบชุดก่อนก็ได้นะครับค่อยไต่ระดับหรือไต่เต้ามาเรื่อยๆก็ได้นะครับผมก็คือหนึ่งสัปดาห์เนี่ยมันจะรีหนึ่งครั้งนะครับเราสามารถซื้อได้ฟรีเลยต่อสัปดาห์เนาะมันใช้มันใช้น้อยมากนะครับเราสามารถเอาของสี่สิบเนี่ยมาแลกนะครับได้นะเอาผงสี่สิบเนี่ยมาแลกหนึ่งผงเท่ากับได้สองชิ้นของสามสิบนะครับประมาณนี้เนาะอันนี้ก็แนะนำหาภาษาต้นไม้นะครับถามว่าภาษาต้นไม้ของผมเนี่ยส่วนใหญ่ได้มาจากไหนก็คือได้มาจากการแลกนั่นแหละนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งครับในส่วนของ ซี พี ที่เราจะได้เยอะพอสมควรก็คือเรื่องของผลมายาซึ่งผลมายาครับตอนนี้เนี่ยของผมทำได้อยู่ประมาณ เจ็ดหมื่น หกพันเก้าร้อยแปดสิบแปด นะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆนะครับได้ต่ำกว่านี้เนี่ยผมจะแนะนำอย่างนี้นะครับผมซึ่งมันมีวิธีที่จะได้เยอะอยู่ก็คือช่วงนี้เนี่ยออกซินของเรานะครับมันจะเหลือเยอะมากนะครับอ่ามันจะเหลือเยอะมากให้เรานะครับทำการรีใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับรีใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วเอาออกซินนะครับที่เราเคยได้มาก่อนอ่ะมันจะ ได้เยอะนะครับซึ่งเราไม่จำเป็นต้องแบบข้ามขั้นต่อไปก็ได้นะครับเราเอาค่าสถานะที่มันตรงเลยแล้วเราไปคลิกเอาเลยนะครับอย่างเช่นตัวเห็ดของผมนะครับของผมเนี่ยเล่นในส่วนของ stamina นะครับผมตรงนี้นะผมได้อยู่ที่ point สองพันห้าร้อยนะครับซึ่งมันก็จะได้ ซี พี เยอะนะตรงนี้นะครับผมซึ่งมันออกเยอะนะครับในรูปโล่นะผมก็จะอย่างเช่นขั้นหนึ่งนะครับขั้นหนึ่งเนี่ยผมเห็นโล่ผมกดโล่อย่างเดียวเลยนะผมไม่สนใจว่ามันจะมีปุ่มข้ามหรือเปล่านะครับผมเอาโล่ไว้ก่อนแล้วค่อยข้ามนะครับผม point ของเรามันเยอะอยู่แล้วนะณปัจจุบันนะครับมันเยอะอยู่แล้วอย่าไปจนมุมในชั้นที่ ยี่สิบหก หรือว่า ยี่สิบแปด นะครับผมถ้าใครสองดาวก็อยู่ที่ชั้น ยี่สิบแปด ถ้าใครหนึ่งดาวก็อยู่ที่ชั้น ยี่สิบหก นะครับเราจะเหลือ point นะครับให้รีใหม่แล้วหาใหม่ครับแล้วเลือกค่า status ที่เราต้องการนะครับอย่างเช่นผมเลือกโล่เดี๋ยวผมก็จะกดโล่อย่างเดียวผมกดโล่ให้หมดก่อนผมค่อยข้ามนะแบบนี้นะครับผมแล้วพลังตัวที่สองเนี่ยให้รีนะครับรีออกซินกลับมาเพื่อที่จะเอาไปลงในตัวหนึ่งเพราะว่าส่วนใหญ่เราจะใช้ตัวหลักนะครับในการแปลงร่างอย่างเช่นดันหอคอยเนี่ยเราจะใช้แค่ตัวเดียวนะครับผม dungeon พวกบอสก็แล้วแต่นะครับเราจะใช้แค่ตัวเดียวเราไม่มีสิทธิ์ในการใช้สองตัวในรอบหนึ่งหรอกนะครับผมเพราะว่าระยะเวลามันกำหนดไว้อยู่แล้วนะครับให้เราเลือกตัวหลักก่อนอย่างเช่นบางคนเนี่ยเอาตัวหลักเป็นตัวนี้นะครับก็อัพคล่องแคล่วยาวๆไปเลยนะครับประมาณนี้นะเนี่ยถ้าผมเห็นคล่องแคล่วแบบนี้นะผมมีออกซินผมก็จะกดรัวๆเลยนะครับ ซี พี มันก็จะได้เยอะประมาณนี้นะครับหลักการเนาะ rune เนี่ยหลักๆเลยนะครับผมเชื่อว่าได้หลายคนสายฟรีเนี่ยอาจจะดวงดีก็ได้นะครับได้ rune สีทองมาได้ rune สีทองมาก็เอามาทำการอัปเกรดคือ rune สีทองของพลังมันจะเยอะนะครับอย่างเช่น rune สีม่วงเนี่ยพลังนะครับสูงสุดเนี่ยของผมได้ เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับถ้าเราได้ rune ซ้ำมาเนี่ยให้เราดูพลัง limit ก่อนนะครับอย่าเพิ่งเอาไป อัพเลเวลนะอย่าเพิ่งเอาไปทำทิ้งนะครับผมให้เราดูก่อนว่าค่า limit ของมันเนี่ยสูงกว่าตัวเก่าหรือเปล่าถ้ามันสูงกว่าให้เปลี่ยนนะครับผมประมาณนี้เพราะว่าในส่วนของการสุ่มออฟเนี่ยแต่ละ rune นะครับมันจะไม่เหมือนกันนะครับผมมันมี rune top ของมันอยู่ถ้าสมมุติว่าอีกตัวที่เราได้มามันเป็นตัวซ้ำแล้วมันได้ออฟที่ดีกว่าให้เราสลับนะครับผมสลับแล้วก็เอาตัวนี้เนี่ยไปอัพเลเวลนะครับเอาไปอัพเลเวลตัวที่เหมือนกันมันจะได้ อี พี หรืออ่ามันจะได้ อี พี ของตีบวกเนี่ยมันจะได้เยอะนะครับผมถ้าเราเอาตัวซ้ำเนี่ยไปอัพเลเวลเนาะประมาณนี้นะครับหลักการเนาะผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยน่าจะใส่สีม่วงกันหมดแล้วนะครับผมก็พยายามอัพเลเวลนั่นแหละนะครับง่ายสุดส่วนในของเรื่องของสองดาวเนี่ยหนึ่งก็คือขึ้นอยู่กับดวงนะครับสองก็คือขึ้นอยู่กับ cover ที่เราเยอะเราก็ไปจองได้นะครับถ้าเรามี cover เยอะในส่วนของอ่าสัตว์มายาเนาะอ่าในส่วนของผลมายานะครับเราก็ไปจองได้นะครับแต่บางเซิร์ฟเนี่ยถ้าแข่งขันสูงนะครับอ่าอย่างเช่นของผมห้าสิบเต็มหมดก็ไม่มีสิทธิ์นะครับนอกจากดวงดวงในการ drop ในดันอย่างเดียวนะครับผมซึ่งของผมสองดาวเนี่ยผม อ่าหนึ่งก็คือผม drop นะครับผมอันนี้ drop จริงๆนะครับ drop มาหนึ่งตัว และอีกหนึ่งตัวเราได้จากไหนใช่ไหมครับอีกหนึ่งตัวเนี่ยเราจะได้จากตรงนี้ครับผมเรตติ้งถ้าเราไต่เรตติ้งขึ้นมาเนี่ยอยู่ในช่วงของผู้พิชิตนะครับผมถ้าเราผ่านผู้พิชิตเราจะได้หนึ่งนะครับผมเนี่ยเห็นไหมเราจะได้เห็ดมาหนึ่งแล้วเราก็จะเป็นสองดาวใช่ไหมครับนั่นแหละนะครับผมแล้วนะครับพอเราไต่มาอีกเป็นผู้พิชิตสองดาวเนี่ยก็ไปทำ quest อะไรก็ไต่พลังไปเรื่อยๆนั่นแหละนะครับผมแล้วเราก็จะได้อีกหนึ่งตัวนะครับแต่อีกหนึ่งตัวเนี่ยมันยังอัพดาวไม่ได้นะเออมันได้ตัวละยี่สิบชิ้นเท่านั้นเองนะครับผมประมาณนั้นน่ะอืมแต่ถ้าผู้พิชิตหนึ่งอ่ะเราจะได้หนึ่งตัวแล้วถ้าใครมีอีกหนึ่งตัวเราจะได้อ่าผลมายานะครับสองดาวโอเคไหมครับประมาณนี้เนาะอันนี้ก็คือผลมายานะผลมายาเนี่ยให้ ซี พี เยอะมากนะครับต่อมาครับได้จากไหนได้บ้างผมเนี่ยก็ได้จากตัวเส้นทางนะครับก็คือการท้าทายผู้กล้าท้าทายผู้กล้าเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะทำกันหมดแล้วนะครับเหลือแต่เมืองสุดท้ายนะครับเมืองสุดท้ายเนี่ยมันใช้ ซี พี ค่อนข้างเยอะนะครับไปไม่ได้นะอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับถ้าเราไม่เติมนะดูดิพลังแนะนำนะเก้าแสนนะครับอันนี้เนี่ยไปลองดูแล้วนะครับตีไม่ได้นะครับเวลาหมดก่อนแล้วนะครับตัวป่าแห่งแสงน้ำตาเนี่ยน่าจะผ่านกันหมดแหละนะครับผมตรงนี้เนาะถ้าเป็นสายฟรีนะครับใครติดตรงไหนก็มันตีง่ายอยู่นะครับอย่างเช่นตัวนี้เนี่ยเป็นตัวสุดท้ายนะครับตัวสุดท้ายเนี่ยก็ตีง่ายอยู่นะถ้าพลังเราอยู่ประมาณ หกแสนกว่าๆตีจบได้อยู่นะครับมันขึ้นอยู่กับ damage นะครับใครที่เป็นสายที่ค่อนข้างเพิ่ม damage เยอะๆนะครับผมก็จะผ่านได้นะเพราะว่า mechanic มันไม่ได้ยากนะครับสำหรับตัวนี้และเรื่องของหอคอยนะครับหอคอยเนี่ยเราไต่ไปได้เท่าไหร่ก็ได้นะครับผมเอาที่เท่าเราเอาที่เราไหวนะครับซึ่งผมก็สามารถไต่ได้อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบสามนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบสามซึ่งการไต่มาเนี่ยเราก็จะได้ในส่วนของเยลลี่นะครับผมเยลลี่แล้วก็มาปลดตรงนี้ด้วยนะครับอ่ามาปลดอ่าผู้แมวช่วยนะครับนะครับเติมสามสิบห้าบาทเนาะตัวนี้นะครับผมก็อัพยาวๆซึ่งวิธีการอัพเนี่ยมันจะช่วยอะไรให้เราได้เยอะเนี่ยผมแนะนำนะครับให้เราอัพไม่ต้องอัพ balance นะให้เราเน้น พูบแดงนะครับถ้าเรามีพูบแดงนะไปลงพูบแดงก่อนนะครับแต่พูบทองเนี่ยก็คือผมสามารถรีได้นะแบบนี้นะครับอ่าผมสามารถรีได้เห็นไหมมัน หนึ่งพัน พอดีผมก็สามารถขึ้นพูบแดงเนี่ยเป็นแปดสิบได้นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่ทำเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันก็มีประโยชน์เหมือนกันสำหรับพูบทองนะครับก็เลยเอาตัวนี้เป็นตัวพลังไปก่อนนะครับประมาณนี้ถ้าผมรีแล้วเอามาอัพตัวนี้ ซี พี มันจะลดอ่ะจริงนะครับผมแล้วพอมันมาถึง loop ของเจ้าตัวแมวตัวนี้เนี่ย damage มันจะไม่ค่อยมีนะครับมันจะดันหอคอยไปไม่ไม่ค่อยได้เราก็เลยแบบว่าจำเป็นต้องอัพ balance สามตัวนี้นะครับเป็นตัวหลักเนาะอ่ะตัวรองเนี่ยก็ไม่ไม่จำเป็นต้องทำอะไรนะอัพแค่เวลเฉยๆนะครับอ่ะอย่างเช่นตัวนี้นะก็อัพแค่เวลอย่างนี้เฉยๆนะครับผมอ่ะอย่างนี้แหละอ่ะอันนี้ผมไม่มีตังค์นะอย่าทำเหมือนผมนะครับอ่าผมใช้แบบว่า cover นะจ่ายแทนนะครับผมประมาณนี้เห็นไหม ก็แค่นี้ก็พอนะครับทำให้ถึงสิบแต่อย่าเอาเยลลี่เนี่ยไปอัพนะครับผมเยลลี่เนี่ยเราจะเน้นแค่ว่าแค่ตัวสามหลักนะครับตัวหลักนะสามตัวก็พอนะครับผมประมาณนี้เห็นไหมผมก็จะอัพแค่สิบแต่ว่าผมไม่ได้อัพเยลลี่ขึ้นนะครับประมาณนี้โอเค นี่ก็จะเป็นหลักการในการเพิ่ม ซี พี ของผู้แมวนะครับผมสายฟรีเนี่ยก็จะเกาะๆกันนะครับอยู่ใกล้ๆเคียงกันนั่นแหละอันนี้บอกไว้ก่อนมันยากอยู่แล้วนะครับทุกคนเนี่ยจะขาดอยู่แค่ mana อย่างเดียวนะครับก็พยายามลงกิจทุกวันอะทุกคนค่อยๆไต่ไปซึ่งผมแนะนำนะครับอย่างน้อยๆ standard เนี่ยให้มันถึงบวกอ่าให้มันถึงเลเวลห้านะครับผมเลเวลห้ากับเลเวลหกหมดเลยนะครับถ้าเป็นการ์ดแดงการ์ดทองนะไม่ต้องแบบว่าไปเลงตัวใดตัวหนึ่งให้มันตันสิบนะครับอย่างเช่นการ์ดแดงให้มันตันเลเวลสิบเนี่ยอย่าไปเอานะครับมันเปลืองผมเชื่อผมนะครับมันเปลือง ซี พี เราก็จะไม่ขึ้นให้เรา balance ก่อนครับอย่างเช่น standard เราตั้งไว้เนี่ยประมาณเลเวลหกเอาให้เลเวลหกทุกอันก่อนนะครับแล้วค่อยมี mana เยอะๆเนี่ยค่อยไปยัดให้มันสุดนะครับผมให้มันสุดนะของผมก็ไม่สุดเห็นไหมเออเพราะว่าเราสายฟรีมันเล่นยากนะครับสายฟรีเล่นยากต้องเอา balance ก่อนนะครับผม บริหารจัดการเรื่องของจิตใจให้มากๆนะครับเวลาตีบวกการ์ดเนาะ <laughs> อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับโอ้โหแบบเหนื่อยที่สุดก็คือการ์ดนะครับผมสำหรับเกมนี้ก็หลักการนะครับก็มีประมาณนี้แหละในการอัพ ซี พี นะครับถ้าใครทำอยู่เหมือนเหมือนผมนะครับอ่าสายฟรีสายงบน้อยเนาะก็น่าจะพลังเท่าๆกันนะครับคล้ายๆกันประมาณนี้โอเคอันนี้ก็จะเป็นไกด์นะครับที่ทำเพื่อเพื่อนๆทุกคนนะครับฝากไว้แค่นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับสำหรับ Tree of Savior Neverland ครับ